หลังจากรับแจ้งนะครับทางเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็ได้ประสานไปยังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านเทศบาลตำบลโพงามนะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่ทหารจากพลร2รอก็ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมกับเรือท้องแบนครับเดินทางเข้าไปให้ความช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วนครับ เมื่อเจ้าหน้าที่เดินทางเข้าไปในพื้นที่ก็พบนะครับว่าถนนสายสุวรรณสอนบริเวณหลักกิโลเมตรที่160บ้านดงบังตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองปราจีนบุรีและบริเวณหลักกิโลเมตรที่168ตำบลโพงามอำเภอประจันตคามมีน้ำป่าไหลบ่าท่วมผิวการจราจรสูงประมาณ 50-60 เซนติเมตรครับ ส่วนถนนทางเข้าตั้งแต่เทศบาลโพงามหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ขย10นะครับถนนสายนี้ก็มีน้ำป่าไหลบ่าท่วมเส้นทางเป็นช่วงๆส่วนบ้านเรือนราษฎรที่บริเวณสองข้างทางก็ถูกน้ำป่าไหลเข้าท่วมพื้นที่ด้านล่างสูงประมาณ1เมตรเศษๆครับมีรถยนต์รถไถของชาวบ้านถูกน้ำท่วมทั้งคันครับเจ้าหน้าที่ทหารต้องเดินลุยน้ำไปช่วยนะครับนำรถทั้งสองคันออกมานะครับไปไว้บนที่สูงรวมทั้งช่วยขนย้ายทรัพย์สินบริเวณชั้นล่างขึ้นไปไว้ชั้นบนของบ้านด้วยครับ ส่วนที่ตำบลบ้านหนองแก้วนะครับที่ประจันตคามก็เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็ต้องเร่งเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากบ้านพักเนื่องจากว่าที่บ้านพักอาศัยนั้นถูกน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านซึ่งในขณะที่เจ้าหน้าที่ต้องระดมกำลังเข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่ถูกน้ำป่าเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรรวมทั้งทรัพย์สินที่มีค่าก็ได้ถูกน้ำป่าพัดไปกับกระแสน้ำเป็นจำนวนมากนะครับ ส่วนน้ำป่าที่เขาใหญ่นะครับที่ไหลเข้าท่วมในพื้นที่อำเภอประจันตคามครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2ที่เข้าบ้านเรือนของชาวบ้านจนได้รับผลกระทบเนี่ยนะครับก็มีการบอกว่าน้ำป่าที่ไหลมาจากเขาใหญ่ครั้งนี้ก็ถือว่ารุนแรงมากที่สุดในรอบ30 ปีเลยนะครับ